สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้แม่หมูเดินทางมาส่งพี่สาวบ่าวเฒ่าที่เจริญศิลป์นะคะผู้ชมจะพามาเบิงเห็ดละโงกค่ะ
เห็นผมแดงๆพี่น้องนะครับ พามาเบิ่ง
เห็ดละโงก เห็ดเผาะแล้วก็ เห็ดขมบ่ค่ะ
จอดไอจอดแวะซื้อของฝากท่านผู้ชม
อู้
โลละห้าร้อยห้าสิบ
โอ
เห็ดละโงก้โลละห้าร้อยห้าสิบ
เออโลละห้าร้อยห้าสิบ
เห็ดละโงก
ปอด
ขอกล่องละร้อยจ้ะ
พี่น้องปาดเห็ดละโงก
โลนึงบ่ค่ะนี่
แมนค่ะ
ถุงละโลป่ะครับ
ละหนึ่งกิโลค่ะ
ปาด
สองขาให้เรียบร้อย
อืม
เก็บเองบ่ค่ะแม่ค้าหรือว่าปลูก
เก็บค่ะเก็บธรรมชาติ
โอ้ไปเก็บ เห็ดธรรมชาติบ่แม่นเห็ด
เห็ดธรรมชาติ
แมนค่ะ
เก็บมาตะโคกได้ด้วยเนี่ยพี่น้องเห็ดละโงกพุ่นน่ะ
อืมโลละห้าร้อยห้าสิบ
โลละห้าร้อยห้าสิบ
อุ้ยนี่แม่ ถุงนี่งาม
โอ้
โอ้
กินลูก
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกเหลือง
เห็ดละโงกคุณผู้ชมครับสี่แยกหนองบัวแพได้พี่น้องเด้อ
อันนี้
ทางทางจะออกไปอำเภอเจริญศิลป์
เฮ็ดอันนี้เฮ็ดพอหนังจะนางแล้วอันนี้พอปลาย
เห็ด
เห็ดพอไฟนี่เห็ดพอหนังกองเขาได้ครับเนี่ย
อืม
กล่องละหนึ่งร้อยค่ะ
กองละร้อย
กล่องละหนึ่งร้อย
นะครับ พี่น้องทางจะออกจากอำเภอสว่างทางจะไปอ่าอำเภอเจริญศิลป์พี่น้อง
อันนี้หนึ่งกิโลห้าร้อยห้าสิบจ้ะ
ห้าร้อยห้าสิบ
อืม
งามๆค่ะสองขาให้แน่
เห็ดละโงก
เป็นเห็ดธรรมชาติ
ลูก
ไปยังไปเบิ่งไอ้
เห็ดธรรมชาติไม่ใช่เห็ดปลูกนะคะ
เอ
ธรรมศาสตร์ไปหาเก็บของ
อันนี้ก็เห็ดขม
ตีสองตีสาม
อ่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งผลไม้
งามจ้ะ
ไปดูผลไม้ก่อน
ไปซื้อไอ้ไปฝากพ่อเมืองเล่าวนะพี่น้องแล้วก็จะไป ไอ้พ่อเพิ่นไปใช้ พระครูบาเนี่ยมื้อเช้านํพี่น้องแตงโม ร้านเก้นี่บ่มีตัวนี่ร้านเก้
มิแต่แตงไทย
นี่
แต่แตงไทยนี่หวานเด้
เด้แตงโม
แตงโม
เอาเจ้เพิ่นไปไสล่ะ
แตงโมขัดเกตบ่มีบ่เจ้บ่อยู่บ่
เจ้เพิ่นไปเอาแก้วมังกรจ้ะ
เจ้เจ้าแก้วมังกร
แม่น
อืม
อืม
ได้สิฝากมัน มันถุงละร้อยยี่จ้ะ
อ๋อ แตงไทยอันนี้ที่กินน้ำแล้วอันบ่บ่เนี่ยแม่นบ่จ้ะนี่
จ้ะ
แม่นแตงไทยที่กินน้ำมันแล้ว บ่จางปากแม่นบ่จ้ะนี่
อันนี้บ่อันนี้เพิ่นนิยมเอาไปเฮ็ดของหวานจ้ะ
จ้ะ โอ้
นิยมทำของหวาน
บ้าน
มีมันมีอิหยังหลายอย่างเนาะคุณผู้ชม สี่แยกหนองบัวแพนะคะ
มันเอามันไปกิน เรียกว่าจะมันไปอ่าน อ่าอยากเตาอบ น้ำมันเย็นก่อน
แตงโมนะคะคุณผู้ชม บ่าวเฒ่าเพิ่นจะเลือกแตงโม ไปฝากพ่อเมืองลาวกับพ่อครูบา ใส่จังหัน
ฝากดองไปฝากดอง
ไปฝากดองนำ
อุดหนุนแม่ค้าอุดหนุนแม่ค้ามาหา เอฟ ซี เบิ่งกันเฮ็ดละโงกพี่น้อง อ่า เอาไปแกง
เห็ดละโงกธรรมชาติ
เห็ดละโงกธรรมชาติ
จ้า
บ่แม่นเห็ดละโงกปลูกเนาะแม่ค่ะ
จ้า ของแท้
ค่ะ
เบิ่งพี่น้อง
ค่ะ
มีแค่นี้แหละอ่าเอา
จ้า
อืม
อุดหนุนแม่ค้าโลนึงท่านผู้ชมนะครับจังไปพ้อกันที่บ้าน เพราะว่าพี่สาวเตรียมให้แล้ว
เพิ่นได้หยังบ่นี่ อันนี้ค่ะคุณผู้ชม เห็ดละโงก โอ้เหลืองงามเนาะ
ค่ะ
สั่ง
ค่ะ เอา จังไปพ้อกันอยู่บ้านนะคะ <laughs> ไปค่ะ อุดหนุนไหมคะหนึ่งกิโล
สวยๆ
จอยมือเศร้า
เอาคุณผู้ชม มาหอดบ้านแล้วนะคะ
อ่าตลาดอ่า
มาเบิง
สี่แยกหนองบัวแพนะครับ
บ่าวเฒ่าเพิ่นได้หยังมาฝากพี่สาวเพิ่น
บ้านทุ่งประกัด อันนี้บ้านเทาแวะซื้อปลาทู ปลาทูมาฝากปลาทูใหญ่พี่น้อง
อู้ปลาทูใหญ่
นี่ปลาทู อ่าปลาทูฝากพี่สาวบ้านเทาก็ได้ไม่ให้เจเพื่อนด้วยกัน อ่าท่านผู้ชม นี่ ตลาดเอทั้งไปเจริญศิลป์
อันที่แยกหนองบัวแพ
ปลาทูนะครับบ้าวเทาก็ได้มาให้พี่สาวสองแพ็ค
จ้า
นี่ปลาทูใหญ่
คุณผู้ชมปลาทูใหญ่
อืม
ปลาทูใหญ่
น้องหลวงก็มีอยู่นะ จ้า
ใหญ่
อืม เด็ด แล้วก็ดอง ดองเพิ่นฝาก ได้หน่อไม้มาให้ได้ค่า ครับบ่าวเฒ่าก็ซื้อหมกโม่มาฝากพี่สาวนะพี่น้องเอาซื้อผักไม่นำ
ค่าก็เป็นค่าลวกแล้วตอนนี้คุณนะ
อันนี้เฮ็ดละโงกเดี๋ยวเดี๋ยวแกงก้อนจะไอไปแกงบ้านเจลอตเตอรี่ เดี๋ยวจะจะตักไปฝาก เพราะว่าซื้อมาโลนึงเดี๋ยวไปล่างก่อนพี่น้อง เอาค่าเอาเอาค่า เออได้ค่า เอาท่านผู้ชม
ค่ามาจากเจริญศิลป์
วันนี้นะครับท่านผู้ชม บ่าวเถาจะลงชุดล่างอย่างเดียว นะครับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้พี่น้องเด้อ
ทำไมไปสู้
นะครับผมงวดที่ผ่านมาเหล็กเด่นเหล็กวิ่งก็ถือว่าแม่นอยู่ นะครับมาศูนย์
ค่ะ
อ่าศูนย์มาแต่จับคู่ไม่เข้านะครับงวดนี้ได้มาแล้วนะผมบ่าวเถากะ อ่าโทรโทรหาปูพี่น้องได้คุยกับปูแล้วนะครับได้มาแล้วครับท่านผู้ชมจะไปชมไปฟังกันกันนะครับอ่าเป็นหน้าทางพี่น้องหามาคาชอบหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นับล่างอย่างเดียวนับชุดล่างของบ่าวเทาอ่ะ เอาเดี๋ยวจะเมืองพี่น้องอันนี้ให้ ยายจอยเสล่ะยายน้ำตาล่วงวะยายน้ำตาล่วงมาซอยถือเนี่ย
แล้วตาล่วง มาแม่
อ่า
เอาละกับขึ้นแม่
มามาเอาซอย ออกโม่น้ำเนี่ย
เอาสิกว่าขอตะเปียงมันจะสุกมันได้ไหมดอก
เออเพิ่นพี่ปลาบ่ อ่า มามาซอยยายอ่า อ่านี่ อันนี้ ครับอันนี้อันนี้ไปมัดหนึ่งนี่ครับบักโง่
เออ
เดี๋ยวบักโง่เอาถือไปเลยจะไปแบ่งกับญี่ปุ่นก็ได้ดอกอ่าไปอันนี้บ้านเราจะไปแกงบ้านเจลอตเตอรี่ครับปลาทู นี่ได้ผักมาใส่ ผักยังก่อนเลย
ผักติ้ว
ผักติวกับผักอีตู
ใบใบสมงบ่มี
ไปท่านผู้ชม พี่จอยเหงาแล้วบัดเนี่ย อ่า ส่วนน้ำไม่
โอ้
อืม
ย จอยเหงาปาก
เออ
จอยมีหมูคุยค่ะจะพูดอ่ะวะ
ส่วนน้ำไม่ อ่าแบ่งน้ำไม่ เดี๋ยวบอกโม่บ้าวเถาใจเอาไปบ้านเจลอตเตอรี่หน่วยนึงอ่า พี่น้องนี่ นี่ละแวะตลาดก็ได้ปลาทูมาฝากน้ำอันนี้ดองเพิ่นแอ ไม่ดองท่านผู้ชมเพิ่นหาหน่อไม้เพิ่นเอาหน่อไม้หาหน่อไม้ไว้ถ่ากับคาคาวัน อ่า เดี๋ยวแอร์เฮ็ดละโงกแกงก่อน
มันบ่หลายกับบ่มากเลยดอกลา
<laughs> เออ
ยุบยุบมันบ่ได้หลายเด้อ
เออ ซื้อมาโลหนึ่ง
โลดเออ
ซื้อมาโลหนึ่งอุดหนุนแม่ค้าเพิ่น
เออมันบ่ได้หลายเออ
เออไปแกง
โลละห้าร้อยห้าสิบ
โลละห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกัน นะครับผมอ่าล่างอย่างเดียว สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับชุดล่างของบ่าวเถาได้พี่น้องเด้อนะครับมาชมมาฟังน้ำกันนะครับผม
ยายอ้วนเมียแล้วนะคะผู้ชมเหลือแต่ยายจอยกับน้องยายน้ำตาล่วงบาดเนี่ย <laughs> สองเท่า
สองเท่า สองเท่าวัด
จ้ะ มื้อแลงเฮ็ดหยังกินล่ะป้า
เรียกกันว่า ปิ้งปลาอยู่ในครัวกับปิ้งเดียว นี่ก็สิทอด
อืม ปลาทูใหญ่บ่
ทอดปลาทูไง
ค่ะ พุ่นน่ะ
แล้วก็สิว่าแกงหน่อไม้บ่
แกงหน่อไม้นำ โอ้มื้อนี้ อาหารมีแต่อาหารนั่น บ้านๆเนาะมื้อนี้เนาะ
อาหารบ้านๆก็จะเม็ดจงว่าจะแกงนะ
อ่า ตำแจ่วลวกผักเนาะป้าเนาะ ค่ะ
สาม
เอาคุณผู้ชมบ่าวเฒ่าเพิ่นไปเอา อันนี้อยู่เนาะคุณผู้ชมจังทะรอฟังนำกันบ่าวเฒ่าเพิ่นจะได้แนวทางเลขล่างตัวไหนนะคะคุณผู้ชมเพื่อมักเพื่อชอบนำกัน งวดวันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับงวดที่ผ่านมานะครับชุดล่างของบ่าวเถามาตะเล็กเด่นพี่น้อง นะครับเก้ากับศูนย์พี่น้องมาศูนย์อยู่ จับให้ศูนย์สามศูนย์ห้าจับคู่ไม่เข้า
จับไก่เนาะ
นะครับ แอบ
<laughs> ศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สาม
ศูนย์หนึ่งศูนย์สามบ่มีศูนย์สองสองศูนย์
บ่มีศูนย์สองค่ะ
อ้าวท่านผู้ชมนะครับสิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเด่นล่างเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นศูนย์รองหนึ่ง เลขติดห้าเจ็ดแปดท่านผู้ชมนะครับเน้นที่ศูนย์นะพี่น้องเด้อ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับเป็นตัวเน้นนะครับหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเป็นชุดรอง นะครับเป็นแนวทางที่พี่น้องเด้อหามักหาชอบนะครับอ่าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบ เบิ่งไว้ซื่อๆนะครับหรือผู้ใดมีเลขติดแม่นๆนะครับจับมาใส่ศูนย์กับหนึ่งเลยนะครับจับมาใส่ได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะครับชุดล่างอย่างเดียวนะครับผม งวดที่ผ่านมามาตะเล็กเด่นเก่ากับศูนย์มาศูนย์อยู่ จับคู่ไม่เข้าจับให้นี่ครับงวดที่แล้ว จับให้ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้าบ่มีศูนย์สองขามศูนย์สองเลขติดบ่เข้า นะครับอ่าเอานะครับลงให้ เอฟ ซี นะครับ จังไปบ้าน เจลอตเตอรี่ <laughs> ได้เห็ดมาแกง เดี๋ยวแกงแรกจังจะตักมาให้สุยายจอยซิม <laughs> เห็ดละโงก
ไม่เห็นเราก็เราโลเพียง
เออ สองเขาคิดถึงยายอ้วนว่าบาทเลย
คิดถึงอยู่
เออ
พ่อกันอยู่นี่
เออ
ลาตลาดเราเนี่ยก็ได้
เออยายยายอ้วนบ่อยู่กะ
เหมือนมาอยู่เหงาเหงาบ่มีหมู่คุย
เหงา เออเหงา ยายจอยกับบ่มีหมู่เพราะว่ายายน้ำตาร่วงแล้วก็ออกไปไปหน้าไปเฝ้าก้า
ยายจอยว่ามีหมู่แล้วยายไก่ หน้าแม่คงเว้นเออ ยายน้ำตาร่วง
ไปเฝ้าก้า อ่า
มืออื่นก็สิไปจักตอกกาด้วยบัด
จักตอกก้าบ่โอ้
หน้า ตักไว้ซื่อนี่ละ ค่านี่ละบ่ คาแล้ว ค่ามือละบ่
<laughs> เอาบรรยากาศที่แบ่งเอาน้ำไม้แบ่งนั่นเดี๋ยวบอกโม่โม่บ้าวเฒ่าจะไปบ้านเจอยู่
ก็สิแบ่งให้เราดอก
อ่าหน่วยหนึ่งเออแบ่งกัน
อืม อืม
อ่า แบ่งกันเอานะครับผม
บ้านเราดอก เออ
อ่าพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมนะครับผม
เราเราอยู่แล้วหัวหา
ให้โชคให้มาได้อพี่น้องเด้อนะครับอ่า เอานะครับผมขอบคุณสองเท่าอ่าพี่สาว
ขอบคุณค่ะ
นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับให้โชคให้มานนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณบ่าวเฒ่าเนาะค่ะให้โชคให้มาน้ำกัน
ให้โชคให้มานพี่น้อง
ค่ะพอกันไหมคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้
ครึมๆคือฝนจะตก
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่หมูจะไปล่างเฮ็ดต่อแล้วค่ะ
อืม
โยค่ะ